อ่ะนะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารัก ทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณ นะครับ แนวทางสถิติ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น สองตัวล่างเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนดีกว่านะครับเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะ สถิตินะครับตัวนี้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับที่อาจารย์คิดคำนวณไว้เนาะสามตัวบนออกห้าศูนย์เจ็ดนะครับสองตัวล่างออกแปดศูนย์นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับศูนย์เจ็ดนะครับ มาเนาะมาตรงๆนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นสถิติล่างแต่มาบนก็ยังทำการคิดคำนวณต่อนะครับท่านผู้ชม ส่วนในการคิดคำนวณนะครับหลักสิบบวกกันสองครั้งหลักหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกศูนย์บวกสี่บวกหนึ่งบวกสองและบวกสองนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดหน้าสูตรก่อนเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวๆนะท่าน ผู้ชมทุกท่านเนาะ เออนะครับ ตอนนี้บางบางท่านก็อยู่ในเขตกรุงเทพเนาะกรุงเทพปริมณฑลนะเอออากาศก็ค่อนข้างหนาวแล้วนะ <laughs> อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยเนาะนะครับ ห้าบวกกันสองครั้งเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็น ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สามตัวบนออกเจ็ดสองหก สองตัวล่างออกสองเจ็ดนะครับ อ่ะ หลักสิบหน่วยล่างคือสองกับเจ็ดสูตรธุรกิจคำนวณนะครับสองกับเจ็ดมานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยเราก็ต้องการคิดคำนวณจากสูตรเดิมเนาะ สองบวกกันสองครั้งเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปด บวกสองเป็นยี่สิบนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกศูนย์ หก สี่ สองตัวล่างออกห้า หกนะครับ หลักสิบหน่วยล่างนะครับคือห้ากับหกสูตรธุรกิจคำนวณนะครับห้า กับหกมานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ หกบวกกันสองครั้งนะครับหก สอง สิบสอง สิบสองบวก หก เป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสามบวกสองเป็นยี่สิบห้า บวกสองเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับ งวดถัดมาเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกหนึ่ง สี่ หก สองตัวล่างออกเจ็ด สองนะครับหลักสิบหน่วยล่างนะครับคือเจ็ดกับสองสูตรตัวเราคิดคำนวณนะครับเจ็ด กับสองมานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สี่บวกกันสองครั้งสี่ สองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ บวกหนึ่งเป็นสิบห้า บวกสองเป็น สิบแปดเอ้ยโทษทีเป็นสิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้านะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออก ห้าศูนย์เจ็ด สองตัวล่างออกแปดศูนย์นะครับอ่ะสถิติวันนี้นะครับมาป่นเนาะศูนย์เจ็ดนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิม นะครับ ศูนย์บวกกันกี่ครั้งก็เท่ากับศูนย์นะครับศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้านะครับ เอ๊ะนะครับเราก็ได้สถิติกันแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับอาจารย์ก็จับให้เป็นแนวทางเนาะ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า เจ็ด ห้า เก้าแล้วก็เจ็ด เก้านะครับเนาะ สถิตินะครับ ฮานอย เด่น สองตัวล่าง วันที่สิบสองขีดหนึ่ง ห้าหกสามนะครับเนาะหกสี่เนาะ นะครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการคำนวณในวันนี้เนาะ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสติในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอเนาะคลิปการคำนวณ แนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ